มาถ่ายในถังด้วยเนี่ยถ่ายในถังด้วย แมนถ่ายในถังด้วยดิ เออ
ครับ องค์ลง นะโม
น้ำมนต์อะไร
เอาเอาอีกเอาเอาให้สุด
นะโม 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 ชาชาชา อาย บอกตรงอาย แต่เพื่อนถ่ายไหนไหนสิทธิ์ ไหนๆก็จะเลิกเล่าแล้ว ก็เนี่ยโอ้คำท้ายมึงจะรูปหาป้ามึงเหรอไอ้เหี้ยรูปยันขี้มึงจะออกปากแล้วเนี่ย
น้ำมันอะไรแต่
นะโม
ยังไงยังไง
ของขึ้นที่จะชูสองนิ้วแล้ว
มีแต่นิ้วเดียว
เออนี่ไอแม่งเด็ดนะเว้ย
ไอ้แมนถ่ายลงไป ยอดนี่เดี๋ยวกูถ่ายมึงมั่งมานี่